สวัสดีค่ะ ขออนุญาตส่งความสุข คลายความทุกข์และเล่าเรื่องราวจากตาไพ่ เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางจากจักรวาล สานต่อข้อสงสัย แบ่งปันความสุขใจให้กับเพื่อนมนุษย์ ทุกคนทุกท่านจากใจจริงนะคะ คลิปวิดีโอคลิปนี้เราจะมาเนี่ยข้อที่ว่า คนที่กลั่นแกล้งแย่งผลงานของคุณ เขาต้องผิดหวัง เพราะเขาทำไม่สำเร็จ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะ เรามาดูเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีแล้วก็อักษรชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขานะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางเนาะ วินาศราศีพฤษภราศีตุลมาราศีเมษราศีพิจิก ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ซาเทิร์นก็เกิดวันเสาร์ธาตุไฟนะคะ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส เจมินายราศีมิถุนธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อะคอเรียสราศีกุมชาวธาตุลม พราเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำ ซัสซิเตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบหก สิบแปด ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบสอง เก้า สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ เรามาตรวจสอบอักษรย่อนะคะ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขา ตัว H O Y W U N L V B Bird Note นะคะ C Z A J กดพอหยุดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ คนที่กลั่นแกล้งแย่งผลงานของคุณ เขาต้องผิดหวัง เพราะเขาทำไม่สำเร็จ มาดูกันว่า คนที่กลั่นแกล้งคุณแย่งผลงานคุณเนี่ย เขาเป็นใครนะคะ เขาแย่งผลงานอะไรไปจากคุณ เขาทำยังไง เขามีวิธีการยังไง ในการที่แย่งผลงานของคุณไปนะคะ คนที่กลั่นแกล้งแย่งผลงานของคุณนะคะ ผอ.จังหวัดสระแก้วหรือเปล่า ตรวจสอบพลังงานนะ พลังงานของคุณและเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน คนที่กลั่นแกล้งแย่งผลงานของคุณนะคะ เขาแย่งผลงานของคุณแบบไหน พลังงานของคุณและเขา โอ้หนึ่งคทา in reverse นะคะ เป็นพลังงานของที่ทำงานเก่านะ เพื่อนร่วมงานเก่า แล้วก็นะรู้สึกว่า คนคนนี้เขามองคุณเป็นคู่แข่งนะคะ เขามองคุณเป็นคู่แข่งในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นการสอบแข่งขัน หรือว่านะแสดงผลงานอะไรบางอย่างที่มันสามารถที่จะมาตัดสินในเรื่องของรายรับนะคะ เงินเดือนอาจจะเป็นการตัดเกรดนะคะ การการให้คะแนนแล้วจะได้โบนัสนะคะในปลายปีก็ได้ ซึ่งผลงานตรงเนี้ยที่เขาพยายามที่จะแย่งผลงานของคุณนะคะ ด้วยความที่ตัวเขามีอำนาจในเรื่องของการสั่งการ ในเรื่องของการออกคำสั่งนะคะ เขาก็เลยสามารถที่จะเอาผลงานตรงนั้นนะที่มันเป็นไอเดียของคุณเนี่ยนะมันเป็นความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เป็นโปรเจกต์ของคุณเลย เอามาเป็นผลงานของเขาซะงั้นนะ โดยที่เขาอ้างว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่คิดเอง เขาเนี่ยแหละเป็นคนที่สรุปโปรเจกต์นี้เองนะคะ แล้วก็นำไปพูดในที่ประชุมนะ เพื่อที่จะให้คนอื่นสนับสนุนข้อมูลนะคะ ตรงนี้ก็แสดงว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่มของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่านั่งข้างโต๊ะคุณนี่แหละนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเวลาที่จะไปประชุมงานนะ ก็อาจจะมีการที่แบบให้เขาคนนี้นะแสดงออกถึงผลงานแล้วก็โปรเจกต์ แล้วเขาก็นะมีการที่แบบไปพูดไปบอกนะคะ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่า หรือว่าไปบอกประธานนะคะ ว่าเป็นความคิดของเขาเป็นไอเดียของเขาซะส่วนใหญ่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ มันเป็นโปรเจกต์งานที่เหมือนจะต้องช่วยช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็สรุปงานออกมานะคะ แล้วเขาก็แสดงผลงานเหมือนกับว่าเขาเป็นคนพูดในที่ประชุมนะคะ แล้วเขาก็พูดว่าตัวเขาเนี่ยประมาณที่แบบแสดงความคิดแสดงไอเดียคนเดียวเลย เหนื่อยอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขาเลยประมาณเนี้ย พูดเอาดีเข้าตัวนะคะ แล้วก็บอกว่าคนอื่นคือช่วยเล็กน้อยนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่มักที่จะเป็นเขาซะมากกว่านะคะ ก็เลยทำให้หัวหน้างานนะคะ ท่านประธานที่ประชุม นะคะมองว่าเขาเป็นคนที่ทำคนเดียวนะคะแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าให้คะแนนนะความรับผิดชอบเขาคนเดียวด้วยนะคะทั้งๆที่กลุ่มคุณหรือว่าคนอื่นๆก็ช่วยเหลือกันแสดงความคิดเห็นนะคะคนคนนี้เหมือนกับว่าเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะพลังงานเพื่อนร่วมงาน นะที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อาจจะ ใหญ่โตกว่าคุณนิดนึงนะคะมาดูซิว่า คนคนนี้ เขากลั่นแกล้งแย่งผลงานของคุณนะคะ สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาแสดงออก หัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อเชื่อเขาหรือไม่นะคะ หัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเชื่อเขาไหม ว่าเขาทำคนเดียวนะคะมาดูเรื่องราวกัน นะคะมันเป็นการที่แบบเหมือนแถลงการหรือว่าพูดออกหน้าที่ประชุมอะนะเป็นการสรุปผลงาน นะคะว่าโปรเจกต์นี้ไอเดียนี้นะคะ เป็นผลงานที่ทำร่วมกันนะแสดงความคิดเห็นร่วมกัน ในที่ประชุมนะคะ มันเหมือนกับว่ามันจะต้องใช้ความสมัครสมานสมานคีนะคะเออสามัคคีกันนะในการช่วยเหลือกันในการที่แบบจะต้องแสดงออกความคิดเห็น นะคะ เหมือนกับว่าครั้งแรกที่เขาพูด มันเป็นประมาณที่ส่วนใหญ่นะคะเหมือนเขาทำคนเดียวนะเหมือนเขาเหนื่อยคนเดียว หัวหน้าในที่ทำงานหรือว่าที่ประชุมเนี่ยนะคะท่านประธานเนี่ย มีความรู้สึกว่าไม่เชื่อเขา นะคะไม่เชื่อว่า โปรเจกต์นี้งานนี้จะเขาจะทำคนเดียวเขาจะเหนื่อยคนเดียวนะคะ เชื่อว่างานนี้ได้รับมอบหมายเหมือนเป็น เหมือนเป็นการที่แบบมอบหมายให้กลุ่มของคุณนะแสดงออกถึงผลงานร่วมกันหรือว่าเวลาทำอะไรก็คือแสดงความคิดเห็นร่วมกันประมาณนี้นะคะคือหัวหน้างานไม่เชื่อว่าเขาจะทำคนเดียวคิดคนเดียวสรุปผลคนเดียวนะคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ในเมื่อหัวหน้างานไม่เชื่อว่าเขาทำคนเดียว นะคะก็อาจจะเหมือนกับว่า มีการตัดสินใจ อะไรบางอย่างนะคะ ผลสรุปออกมาประมาณที่แบบ อยากจะให้คุณรอ ก็ได้นะคะมันเป็นพลังงานของการที่แบบว่า ไอเดียของคุณความคิดของคุณมันต้องร่วมด้วยช่วยกันเห็นไหมสามถ้วยเนี้ยคือทำด้วยกันร่วมด้วยช่วยกันมันจะคิดคนเดียวไม่ได้มันจะเป็นผลงานของคนคนเดียวไม่ได้การให้คะแนนจะให้คะแนนเป็นกลุ่มนะคะไม่ใช่ผลงานของเขาคนเดียวและหัวหน้างานของคุณนะคะหรือว่าท่านประธานเนี่ยมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความที่แบบเป็นคนอยู่ในศีลธรรมนะคะเป็นคนที่ยึดมั่น เอ่อเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมจริยธรรมนะคะสิ่งดีงามนะแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอที่จะตัดสิน แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอที่จะสามารถที่จะ มองเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่โปร่งใสได้นะคะ เขาก็เลยให้พวกคุณรอ รอผลประเมินนะ รอผลสรุปนะ อีกสักพักหนึ่งก่อนนะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะไปปรึกษากับกรรมการ หรือว่าบุคคลอื่นๆนะ ก่อนที่จะให้คะแนนพวกคุณนะคะ ประมาณนี้เลย รู้สึกว่านะคะ มีการไตร่ตรองถึงผลงานเก่าๆนะคะ เรื่องราวเก่าๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คนคนนี้นะทำผลงานอะไรไว้บ้างนะคะ โดดเด่นอะไรบ้างนะ แต่เมื่อมีการตรวจสอบแล้ว รู้สึกว่าไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับเอ่ออดีตเนี่ย เหมือนไม่ค่อยที่จะใส่ใจในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่นะ ไม่เข้ากลุ่มไม่เข้าพวกนะคะ ทำงานไปวันๆหนึ่งนะ พอเหมือนกับว่าปล่อยให้ทำคนเดียวก็รู้สึกเหมือน เออทำอะไรได้ไม่ดีพอ ก็เลยหัวหน้างานของคุณก็เลย มีการที่แบบจัดกลุ่มให้ทำงานร่วมกัน ประชุมร่วมกัน หรือว่าสัมมนาร่วมกัน แล้วก็ทำโปรเจกต์ร่วมกันนะคะ พอเหมือนกับว่าทำร่วมกันแล้วมันออกมาดีนะ ลูกค้าชื่นชอบเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่าหัวหน้าของคุณก็ได้เห็นแล้วว่าอดีตที่ผ่านมาพอมอบหมายงานตรงเนี้ยให้เขาทำคนเดียวใช่ไหม นะคะ จัดแถลงการ เอ่อ เรียกว่าสรุปผลงาน สรุปการประชุมแล้ว รู้สึกว่าที่ผ่านมาผลงานของเขาไม่โดดเด่นนะ เพราะว่าเขาทำคนเดียว คิดคนเดียวนะคะ แล้วก็พอเหมือนให้รวมกลุ่มนะตอนนี้วันนี้นะ รู้สึกว่าแสดงผลงานนะว่าเป็นของตัวเองคนเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนกับมันประสบความสำเร็จอะ พอมันรวมหัวกันหรือว่ารวมไอเดียหลายไอเดียก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ หัวหน้าของคุณเข้าใจเลยว่า โอ้ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคยมอบหมายให้คนคนนี้ทำคนเดียวนะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ทำไม่ดีพอนะคะ โปรเจกต์มันพังนะ แต่พอเหมือนกับว่ามอบหมายให้ทำเป็นกลุ่มนะคะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ ผลงานออกมามันดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะ ลูกค้าชื่นชอบนะ ก็เลยทำให้หัวหน้าของคุณได้รู้ได้เห็นเลยว่าคนคนนี้นะคะ ที่ผ่านมาคือ พอทำให้ทำคนเดียวนะ ก็เหมือนทำไม่ดี แต่พอให้ทำเป็นกลุ่ม ก็พูดว่าผลงานตรงนี้เป็นของตัวเองคนเดียวนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่มีความรับผิดชอบนะ แล้วก็มีความเห็นแก่ตัวด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยนะ รู้สึกว่าการที่ไปช่วยเหลือเขา นะคะ คือเราอาจจะนั่งอยู่ในที่ประชุม แล้วเราทำงานนะร่วมกันกับเขาสรุปผลงานทำทุกสิ่งทุกอย่างโปรเจกต์ทุกอย่าง แต่เวลาที่เขาแถลงหรือว่าเขาพูดสรุปผลงานออกมา เขากลับบอกว่าตัวเขานะเป็นคนที่ ทำผลงานชิ้นนี้คนเดียวนะไอเดียของเขาคนเดียวประมาณนี้ คุณรู้สึกแย่นะคะ กับสิ่งที่เขาพูดนะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเออพูดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก นะ เพราะว่าเขาเป็นคนนะคะสรุปผลงานนะเขาเป็นคนที่แบบอภิปรายอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ตัวคุณเหมือนประมาณที่แบบต้องนั่งก้มหน้า นะคะ ไม่สามารถที่จะบอกว่าอ่าความคิดนี้นะงานนี้โปรเจกต์นี้คุณก็เป็นคนที่ช่วยเหลือเขาเป็นคนที่สรุปผลงานตรงนี้ออกมานะ แล้วก็คุณอาจจะทำมากกว่าเขาด้วยก็ได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะพูดนะ คุณได้แต่อยู่เบื้องหลังอ่ะ คุณได้แต่นั่งก้มหน้า นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะทำใจนะว่าผลสรุปมันจะออกมายังไงนะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะรอดสายตาหัวหน้าของคุณไปได้ เพราะนะหัวหน้าของคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นท่านประธานใจดีที่มองเห็นว่า กลุ่มงานของคุณสายงานของคุณเนี่ยนะคะ มีคนเก่งอย่างคุณ นะแล้วก็มีคนที่แบบเหมือนเป็นคนซื่อสัตย์นะเป็นคนยุติธรรมเป็นคนที่เหมือนกับทำงานด้วยใจจริงด้วยใจรักเนี่ยผลงานก็มันมันก็ออกมาดีนะคะแล้วก็ความรู้ความสามารถของคุณหัวหน้างานก็รู้ดีนะว่าเอ่อน่าที่จะเป็นผลงานของคุณซะส่วนใหญ่นั่นแหละแต่คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะสรุป สรุปโปรเจกต์ออกมาแล้วนะบอกว่าเป็นไอเดียของตัวเองคนเดียวนะมันเป็นความที่แบบเห็นแก่ตัวมากๆนะคะบางคนท่านเหมือนกับว่ามีเพื่อนร่วมงานที่แบบไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วนะคะพอเหมือนกับว่าพูดในที่ประชุมเนี่ยกล้าพูดว่าจะเป็นผลงานของตัวเองนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ต่อหน้าอย่างหนึ่งนะคะลับหลังอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่เหมือนกับเห็นแก่ตัวมากๆคือเขาเป็นคนพูดเก่งนะคะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าเออเป็นคนที่ฉลาดนะคะฉลาดพูดฉลาดคิดแล้วก็นะเหมือนกับว่าเรียกว่าไม่สนใจใครนะไม่แคร์ใครไม่แคร์ความรู้สึกของใครด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่ออยากเด่นอยากดังอยากดีแต่ไม่ทำประมาณนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แถลงการเป็นคนที่พูดในที่ประชุมนะก็ต้องพูดแบบเหมือนประมาณที่ตัวเองเก่งหรือว่าทำคนเดียวนะคะโดยที่แบบไม่อายเลยนะคะคนคนนี้เหมือนกับว่าทำให้เพื่อนๆในกลุ่มนะคะที่ร่วมงานด้วยรู้สึกแย่รู้สึกเหมือนกับว่าเสียอกเสียใจนะที่คนคนนี้พูดเอาดีเข้าตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ไม่เหมือนเสนอ เรียกว่าไม่นำชื่อของคนอื่นมาเสนอในที่ประชุมด้วยนะ ประมาณที่แบบเหมือนจะเป็นผลงานของตัวเองคนเดียว แต่มันเป็นงานกลุ่มนะคะ ที่จะต้องทำโปรเจกต์ร่วมกันนะคะ แต่ยังไงซะหัวหน้าของคุณก็เข้าใจนะคะ แต่ไม่พูดอะไร ว่างานนี้มันเป็นงานกลุ่มนั่นแหละนะคะ เข้าใจว่าไม่ใช่คนนี้ทำคนเดียวหรอก ไม่งั้นมันจะออกมาดียังไง เคยมอบหมายหน้าที่การงานให้คนนี้ทำแล้ว ปีที่แล้ว หรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าทำไม่ดีเลยนะคะ เขาก็เข้าใจหัวหน้าของคุณเข้าใจนะคะ ท่านประธานเข้าใจนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าผลงานที่คุณทำร่วมกับคนคนนี้นะคะ ที่เขาเอาดีเข้าตัวเขาเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้รับโอกาส คุณจะไม่ได้รับคะแนนดีๆนะ คุณได้รับ คะแนนนะ เพราะว่าหัวหน้าของคุณมองเห็นว่าความรู้ความสามารถตรงนี้มันต้อง อ่าร่วมด้วยช่วยกัน มันต้องสมัครสมานสามัคคีกัน ฉะนั้นนะหัวหน้าของคุณก็จะให้คะแนนทุกๆคนเท่ากันหมดนะคะ ไม่ต้องโกรธนะ ไม่ต้องเกลียด ไม่ต้องแย่งชิงกัน หรือว่าไม่ต้องไปทะเลาะกันเลยนะ หัวหน้าของคุณให้คะแนนเต็มที่เลยนะคะ เป็นคะแนนกลุ่มนะคะ หัวหน้าของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ แล้วก็มองเห็นถึงความที่แบบตัว คุณแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยนะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ประมาณที่แบบว่าเออ ก็เรียกว่าเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนยุติธรรมพอสมควร สามารถที่จะตัดสิน สามารถที่จะมองเห็นความจริงได้นะคะอืมคนคนนี้กลั่นแกล้งคุณ นะไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ให้คุณรับโอกาสดีๆนะคะ ประมาณที่แบบเขาคิดจะเอาคะแนนคนเดียว เขาคิดจะแย่งผลงานคนเดียวนะคะ แต่ไม่สำเร็จนะคะ คนคนนี้ ถึงถึงเขาจะพยายามที่จะพูดนะคะ ว่าผลงานตรงนี้เป็นของเขาคนเดียว แต่หัวหน้าของคุณก็เข้าใจว่า นะผลงานนี้เป็นของทุกๆคนนะไอเดียนี้เป็นของทุกๆคนเนี่ยเขาพยายามพูดนะคะพยายามแสดงออกว่าผลงานนี้เป็นของเขาคนเดียวนะคะนะประมาณนี้คือแบบ ต่อหน้าก็พูดอีกอย่างหนึ่งในที่ประชุมลับหลังก็แอบไปพูดว่าเนี่ยมันเป็นงานของเขาคนเดียวแต่หัวหน้าของคุณไม่เชื่อหัวหน้าของคุณ เอ่อมีการที่แบบว่าเหมือนรับรู้ว่าคนคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงนะคะรู้สึกเสียใจรู้สึกไม่ไว้ใจคนคนนี้นะที่แย่งชิงผลงานของคุณสุดท้ายแล้วคนคนนี้ทำไม่สำเร็จนะคะที่แย่งผลงานของคุณแย่งเอาความสำเร็จของคุณไปหรือว่าบางคนท่านมีการที่แบบเหมือนไปสอบแข่งขันนะคะสุดท้ายแล้ว นะคะเหมือนกับว่าเอ่อที่จังหวัดสระแก้วอะนะคะประมาณที่ สุดท้ายแล้วนะความดีก็ชนะความไม่ดีนะคะประมาณที่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างณตอนนี้เวลานี้นะคะไม่ว่าใครจะคดโกงหรือว่าใครจะโกหกเรื่องอะไร นะคะเหมือนกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเปล่งประกายเฉิดฉายนะคะ ในภพเรือนนี้นะคะภพเรือนดวงดวงเมืองนะคะของประเทศไทยเนี่ย นะคือยังสามารถที่จะตัดสิน ให้คนไม่ดีคนคิดไม่ดีเนี่ยนะคะสามารถที่จะเหมือนกับว่าคือมันอาจจะรู้ความจริงได้ประมาณนี้นะคะยังมีความยุติธรรมอยู่บนโลกใบนี้ฉะนั้นขอให้คุณซื่อสัตย์นะแล้วก็เชื่อมั่นในคุณงามความดีที่คุณทำนะคะไม่ต้องกลัวว่าคนที่กลั่นแกล้งคุณเขาจะได้รับความสำเร็จนะคะเขาไม่ได้รับความสำเร็จแล้วก็หัวหน้าของคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงพอ นะคะเชื่อใจได้ไว้ใจได้นะคะผลงานตรงนี้จึงออกมาในรูปแบบของการที่ทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมันเป็นผลงานกลุ่มมันเป็นโปรเจกต์กลุ่มนะมันเป็นการที่แบบว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะ ยื่นไอเดียข้อเสนออะไรบางอย่างว่าเป็นผลงานของเขาคนเดียวได้นะคะ มาดูซิว่า คนคนนี้เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะในเมื่อหัวหน้างานของคุณหรือว่าท่านประธานเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงมากคนคนนี้นะคะไม่เขาไม่สามารถที่จะโกหกหรือว่าเอาชนะได้เขาไม่สามารถที่จะพูดว่าตัวเขา นะ เป็นคนที่ทำคนเดียวเก่งคนเดียวได้เลยนะคะไม่มีใครเชื่อเขาเห็นไหมไม่มีใครสนับสนุนเขานะคะแล้วก็นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานนะที่เขาเหมือน ประมาณโกหกอ่ะเขาใช้ ความ เรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมของเขาความฉลาดของเขาการพูดการเจรจาของเขาวางแผนเอาผลงานวางแผนเอาชื่อเสียงคนเดียวนะไม่สำเร็จนะคะหน้าที่การงานของเขาเหมือนกับว่าถ้าเขาคาดหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเขาไม่ได้รับโอกาสนั้นแต่นะอาจจะเป็นคุณหรือว่าอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่จะมีโอกาสดีๆตรงนี้ นะคะมันเหมือนกับว่าหัวหน้างานของคุณกำลังที่จะมองหาว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งนะในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าคนต่อไปเป็นหัวหน้าโปรเจกต์คนต่อไปประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณเชื่อเลยว่านะทำดีก็ต้อง ได้ดีอยู่แล้วนะคะไม่สามารถจะคดโกงได้ไม่สามารถที่จะ ทำให้คนที่หวังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้ชนะได้นั่นเองนะคะความดียังมีอยู่นะขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในสิ่งดีงามใช้ชีวิตให้มีความสุขนะแล้วก็มีสติกับทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามค่ะ